กองทัพเรือมีการยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์จากเรือดำน้ำในทะเลดำโจมตีเป้าหมายไปที่เส้นทางการลำเลียงอาวุธของชาติสมาชิกนาโตที่ส่งเข้าไปช่วยเหลือในยูเครนพร้อมอ้างได้ว่านี่คือความชอบธรรมที่รัสเซียสามารถปฏิบัติการได้
Производства США и европейских стран.
ใน กองทัพเรือของรัสเซียค่ะยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์จากเรือดำน้ำในทะเลดำโจมตีสู่เป้าหมายในยูเครนได้อย่างแม่นยำ
Шесть тяговых
และนอกจากนี้ยังประกาศเตือนได้
станций в районах железнодорожных станций
ว่าจะมองหาเป้าหมาย การส่งอาวุธ
Подгорцы, Львов, Полонец,
จากองค์การสนธิสัญญาป้องกัน
Холм и
แอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตเข้าสู่ยูเครนด้วย
через которые украинской группировке войск на Донбассе
ซึ่งรัสเซียมีคำเตือนโดยตรงไปถึงนาโต
осуществлялась доставка вооружений и боеприпасов производства США и европейских стран.
ว่า พาหนะลำเลียงอาวุธให้กับยูเครนก็ถือเป็นเป้าหมายทางทหารของรัสเซีย ขณะที่เซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียแถลงในวันที่ เจ็ดสิบ ของปฏิบัติการทางทหารในยูเครนว่า รัสเซียจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องกับชาติที่ไม่เป็นมิตร
США и их союзники
นั่นก็หมายถึงสหรัฐและพันธมิตรและ
по НАТО продолжают накачивать Украину оружием.
นาโตที่ยังคงส่งมอบอาวุธให้กับยูเครน
Отмечу, что любой транспорт Североатлантического альянса,
แต่อย่างไรก็ตามทางการรัสเซียมองว่าการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ของนาโตไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนไม่ว่าจะมาเส้นทางใดก็ตามหากจุดหมายปลายทางคือยูเครนนั่นถือเป็นเป้าหมายทางทหารที่จะต้องทำลายสถานเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันรัสเซียยังได้ปฏิบัติการโจมตีจากระยะไกลทำลายเป้าหมายที่สถานีรถไฟหกแห่งภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งรัฐบาลมอสโกเชื่อว่าเป็นเส้นทางที่ชาติตะวันตกใช้ในการลำเลียงอาวุธเข้ามาในยูเครนด้วย ทางพลเอกวาเลรี เกราซิมอฟ ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมของรัสเซียได้ปรากฏตัวในการแถลงของรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียด้วยซึ่งก็มีสีหน้าและท่าทีปกติหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้าสื่อของยูเครนแล้วก็สื่ออีกหลายแห่งในฝั่งตะวันตกรายงานออกมาว่าตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงที่ขาในระหว่างการลงพื้นที่แนวรบแดนหน้าในภาคตะวันออกของยูเครน ขณะที่ประธานาธิบดีปูตินผู้นำของรัสเซียค่ะได้บอกกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสระหว่างการหารือทางโทรศัพท์ว่าชาติตะวันตกต้องยุติการส่งอาวุธให้กับยูเครนพร้อมทั้งมีการกล่าวหายูเครนว่าไม่ได้จริงจังกับการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียโดยยูเครนนั้นไม่มีความคงเส้นคงวาหรือพร้อมอย่างจริงจัง
Prochains jours et les prochaines semaines,
เพื่อที่จะยุติความขัดแย้งแต่ฝ่ายรัสเซียนั้นยังคงเปิดกว้างสำหรับการเจรจาอยู่
de poursuivre ces
ส่วนทางสำนักงานประธานาธิบดีฝรั่งเศสเปิดเผยว่าประธานาธิบดีมาครง
Donc moi, la priorité,
มีการเรียกร้องให้รัสเซีย ยุติการโจมตีเพื่อนบ้านด้วยการหยุดยิง
il faut être très clair avec vous, c'est la stabilité de la situation sur le plan militaire à court terme.
และการ เจรจาสันติภาพ พร้อมกับการขอให้ปูตินอนุญาตให้มีการอพยพคนออกจากโรงงานถลุงเหล็กอาซอฟสตอลต่อไป ขณะที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ได้ประทานสัมภาษณ์พิเศษกับทางหนังสือพิมพ์ Corriere della Sera ของอิตาลี โดยมีเนื้อหาที่สำคัญว่า พระองค์ทรงมีความมุ่งมั่น และมีพระประสงค์เสด็จเยือนกรุงมอสโก เพื่อทรงพบกับประธานาธิบดีปูตินผู้นำของรัสเซีย โดยทรงยืนยันว่าสำนักวาติกันยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการไปยังทำเนียบเครมลินนานระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เคยได้รับการตอบรับ แต่อย่างไรก็ตามพระองค์ยังทรงมองว่าประธานาธิบดีปูตินอาจจะยังไม่สะดวก และทรงให้ความเห็นได้ว่า บุคคลภายนอกยังไม่ทราบเป้าหมายที่แท้จริง ของการที่ผู้นำรัสเซียตัดสินใจส่งทหารเข้าไปในยูเครน แต่น่าจะเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย กับการที่นาโต้มาข่มขู่กรรโชกถึงหน้าบ้าน ขณะที่ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลิน ยืนยันว่ารัสเซียและสำนักวาติกันไม่เคยมีการทำข้อตกลง จัดการประชุมระหว่างประธานาธิบดีปูติน และสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสแต่อย่างใด แต่ว่ามีการเสนอแนวคิดดังกล่าวผ่านช่องทางทางการทูต แต่ไม่เคยมีการทำข้อตกลงเกี่ยวกับการจัดประชุมแน่นอน โฆษกทำเนียบเครมลินยังปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียจะประกาศสงครามต่อยูเครนอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันแห่งชัยชนะของรัสเซีย ซึ่งไม่มีโอกาสเป็นเช่นนั้นแน่นอน และย้ำด้วยว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหล พร้อมปฏิเสธข่าวที่ว่ารัฐบาลรัสเซียจะมีการระดมกำลังทหารสำรองในวันดังกล่าว เพื่อเข้าไปทำสงครามในยูเครน หลังเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนักจากกองทัพของยูเครนค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ